เวลานี้มีคนอยากมาขอโทษคุณ ดูซิว่าเขาเป็นใครที่มาขอโทษคุณ ทำไมเขาต้องมาขอโทษคุณ ขอย้ำเวลานี้ มีคนจะมาขอโทษคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เวลานี้จะมีคนมาขอโทษคุณ เขาเป็นใคร ทำไมถึงต้องมาขอโทษคุณ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม 5 ใบนะ คนคนนี้ทำไมเขาต้องมาขอโทษคุณ เป็นคลิปแรนดอม เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขาทำอะไรผิด คนคนนี้ คนนี้เป็นชาวธาตุลม เมถุน ตุลกุม ใต้สำรับ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างเดินออกจากกัน ต่างคนต่างหันหลังให้กัน คุณสองคนมีการทะเลาะกันอย่างมากมาย ห้าไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณมีการทะเลาะกันสองคน คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีโก้ คนคนนี้เป็นคนไม่ยอมคน คนของคุณคนนี้เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้เป็นคนมีโก้สูงมากคนคนนี้ ชาวธาตุลม The Fool คนคนนี้ของคุณเป็นคนที่สบายๆ คนนี้เป็นคนที่ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ The Fool คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทาง คนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แฮงแมน ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยของคุณ คุณมีการรอคอยกันเกิดขึ้นใช่ไหม สองคนคนนี้ The Hangman ทุกสิ่งทุกอย่างการรอคอยถึงเวลาที่จะสิ้นสุดลง The Hangman เวลานี้เขาคิดหนักมากคนคนนี้เขาคิดมากมายเกี่ยวกับเรื่องของคุณ คนคนนี้ที่เคยทะเลาะกันเดินออกจากคุณไป เขาอยากเดินทางกลับมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้ จากการที่เขาทำผิดกับคุณ จากการที่มีการทะเลาะกัน เขารอคอยวันเวลาที่จะมาถึง รอคอยวันเวลาที่เขาจะมาขอโทษคุณ คนคนนี้เวลานี้เขาคิดหนักมากคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์เรามาขยายไพ่กันนะ ใต้สำรับ คนคนนี้เป็นชาวธาตุลม เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโก้นะ คนคนนี้ เขาจะมาขอโทษคุณจริงๆ คนคนนี้ที่เคยทำผิดกับคุณ คนคนนี้เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณ ที่ผ่านมาขอให้ผ่านไป คนคนนี้เขาจะมาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณ เขาอยากมีความสุขเหมือนที่แล้วมา คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาจะมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้